การทหารราบ ผลการตรวจสอบขั้นตอนที่ 1 การทดสอบความรู้ตามตำแหน่งและการปฏิบัติเป็นหน่วย ได้คะแนน 19.6 คะแนนจาก 20 คะแนน ขั้นตอนที่ 2 การทดสอบขีดความสามารถเป็นหน่วย ณ ศูนย์การทหารราบ โดยกำหนดรายการตรวจสอบจำนวน 3 สถานี ประกอบด้วย สถานีที่ 1 การทดสอบการยิงปืนในการตั้งรับด้วยกระสุนจริง สถานีที่ 2 การทดสอบการยิงปืนประกอบการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง สถานีที่ 3 การปฏิบัติการเข้าตีในพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง ผลการตรวจสอบขั้นตอนที่ 2 การทดสอบขีดความสามารถเป็นหน่วย ได้คะแนน 26.741 คะแนน จาก 30 คะแนน ขั้นตอนที่ 3 การทดสอบการปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธี โดยกำหนดสถานการณ์ต่อเนื่อง มีภารกิจที่ใช้ในการทดสอบจำนวน 7 ภารกิจ ประกอบด้วย ภารกิจที่ 1 การเตรียมการทำการรบ ภารกิจที่ 2 การเคลื่อนย้ายทางยุทธวิธี ภารกิจที่ 3 การเข้าตีในเวลากลางวัน ภารกิจที่ 4 การเข้าตีในเวลากลางคืน ภารกิจที่ 5 การตั้งรับ ภารกิจที่ 6 การถอนตัวภายใต้ความกดดัน ภารกิจที่ 7 การผลัดเปลี่ยนหน่วย ทำการตรวจสอบณพื้นที่ศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพบกแห่งที่ 2 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผลการตรวจสอบขั้นตอนที่ 3 การทดสอบปฏิบัติทางยุทธวิธี ได้คะแนน 45.756 คะแนนจาก 50 คะแนน ผลจากความมานะ พยายาม วิริยะ อุตสาหะ หมั่นเพียร ของกำลังพลในการฝึกเพื่อเตรียมการแข่งขัน และการกำกับดูแลของผู้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด รวมถึงการสนับสนุนจากกองพลทหารราบที่ 15 และส่วนต่างๆ เป็นอย่างดียิ่ง ทำให้ผลคะแนนการแข่งขันของการตรวจสอบการฝึกเป็นหน่วย หมู่ ตอน หมวด ของกองทัพบก ประจำปี 2567 ของเหล่าทหารราบ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 152 ได้คะแนนรวม 92.109 คะแนน จาก 100 คะแนน ได้ลำดับรองชนะเลิศลำดับที่ 1 ในการตรวจสอบการฝึกเป็นหน่วย หมู่ ตอน หมวด ทหารราบ ของกองทัพบก ประจำปี 2567 ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีครั้งยิ่งใหญ่ของหน่วยที่สร้างชื่อเสียงให้กับกองพลทหารราบที่ 15 เป็นอย่างยิ่ง กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 152 จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และนำไปพัฒนากำลังพลของหน่วยให้มีขีดความสามารถยิ่งๆ ขึ้นไป เพื่อเตรียมความพร้อมของหน่วย ตลอดจนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ ในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพบก ตามที่ได้รับมอบเพื่อพิทักษ์สถาบัน ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยความภาคภูมิใจ ให้สมกับสมัญญานามในสนามรบของเหล่าทหารราบว่าเป็น ราชินีแห่งสนามรบ